โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ channel มาเช่นเดิมเนาะ ก็ ห่างหายจากคลิปอัปเดต patch ไปช่วงหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าคอนเทนต์มันไม่ค่อยมีเนาะทีนี้ก็ กลับมาอยู่ในเกมเกมเดิมนะครับ blackdesertonline ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะพูดไม่นานนะครับ ขอเวลาแค่ ห้าถึงหก นาทีนะครับ ก็มีอัปเดตเข้ามาในบางส่วน ทีเริ่มมาที่เซิร์ฟเกาหลีนะครับ ถ้าเกิดเข้าเกาหลีก็เตรียมตัวนะ เดี๋ยวเข้าไทยแล้วล่ะ ก็ในเรื่องของการ war นะครับ ปรับ war มาใหม่ ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยไป war ก็คือได้ของไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็เหมือน หลังๆคนก็เริ่มไม่ค่อยไป war แหละ เอาจริงๆแต่ก็มีบ้างนะครับบางจังหวะ ทีนี้คือเขาก็เลยปรับมาใหม่นะครับ เพื่อที่ว่าจะดึงคนที่ว่า <laughs> ไม่ war เนี่ยให้ไป war ซะ โดยการที่ว่าเขามีการปรับของรางวัลใหม่นะครับ แล้วก็ ของรางวัลก็คือเวลาคุณชนะนะครับ แล้วจะมีการเอ่อ add reward บางอย่างเข้ามานะครับ ก็คือเป็นอย่างเมื่อก่อนอาจจะเป็นหินแลกของนะครับ หรือไม่ก็ เหรียญตากล้าหาญนะครับ เอาไปแลกพวก ไม่ใช่สิเขาเรียกอะไรนะเหรียญตาที่เรา war ชนะครับ หรือว่า war แพ้ก็ตาม เอาไปแลกเป็นพวกน้ำยาได้นะครับแต่นี้คือก็คือประมาณว่ามีเพิ่มมาใหม่นะครับ ก็คือเป็น Chilling Shard นะครับ ก็คือเป็น สะเก็ดเยือกแข็งหรือว่า เอ่อไม่รู้จะแปลไงเหมือนเป็นสะเก็ดของความเย็นนะครับ หรือถ้าเกิดพูดตามภาษาไทยบ้านๆก็ น้ำแข็งใสก็ได้ครับ เหมือนสะเก็ดน้ำแข็งใสนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันจะได้จากการ war ที่ว่าเป็น node คาเบออนขึ้นไปนะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็น ถ้าเกิดเป็น war มันแบบมันมีอยู่ที่เป็นเวเลียกับเซเลนเดียฝั่งนั้นไม่ได้นะครับ ก็เป็นพวกโซนคาเบออนหรือไม่ก็บาเลนเซียนะครับถึงจะได้ ซึ่งใน reward เนี่ยคุณจะได้เป็นสะเก็ดเยือกแข็งมานะครับ แล้วถ้าเกิดคุณเก็บครบร้อยอัน คุณสามารถแลกเป็นเดโบได้หนึ่งชิ้นนะครับ เดโบศูนย์ขีด ซึ่งแปลว่าคุณก็ มีโอกาสหาเดโบได้เยอะขึ้นนะครับ อันนี้ถือเป็นเรื่องดีนะ แล้วก็อย่างถ้าเป็นบาเลนอสกับเซเลนเดียนะครับ ก็ไม่ได้มีบอกนะครับว่าได้สะเก็ดเยือกแข็งหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น war ของโซนเมเดียหรือว่าบาเลนเซียนะครับ ก็คือจะได้ เขาบอกชนะได้ตาละห้านะ ก็คือห้าอันนะครับ คุณจะเล่นไปเลยยี่สิบตา จะเฉลี่ยได้ประมาณ ถ้าเล่นทุกวันก็ เดือนหนึ่งก็ได้สองสามเส้นนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะอ้อลืมไปนะครับ อาจจะเปิดได้เลยก็ได้นะ มันมีโอกาสได้ในกล่องวอลเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์ได้เยอะหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเหมือนพวก ตามกล่องทั่วไปแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ได้แหละ คงไม่ยากเกินไป แต่ถ้าเกิดเป็นของโซนเมเดียนะครับ จะได้ห้าอัน แต่ถ้าเป็นโซนของพวกคาเบออนกับคามาซิเวียนะครับ จะได้เป็นสิบนะครับ ประมาณนะครับสิบก็คืออย่างนี้นะ โอเค นี่ก็เซิร์ฟเกาหลีประมาณนี้นะครับคร่าวๆก็คือปรับ war ใหม่นะครับ มีโอกาสได้เรนโบว์เยอะขึ้น โอเคนะ เดี๋ยวผม skip ไปของ เอ่อ Global Lab Global Lab นี่คือค่อนข้างจะ สับสนแล้วก็วุ่นวายนิดนึงนะครับ ก็คือในเรื่องของสายหลบไปแหละ ซึ่งอันนี้เขาเกริ่นก่อนนะว่าในด้านของตัวละครนะครับ ก็คือเขาบอกว่า many people have been waiting for the adjustment of the number of hit นะครับ ก็คือเขาไม่เกริ่นไปนานแล้วแหละว่าเขาจะมีการปรับเรื่องฮิตในการโจมตีเนาะ ก็คือเขาจะปรับให้มันน้อยลง แล้วก็ damage แรงขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเราคิดดีๆแล้ว คุณก็จะรู้ว่าอย่างเมื่อก่อนคุณตีเขาเขาเกริ่นแล้วนะว่ามันปรับให้น้อยลงใช่ไหมครับ อย่างเมื่อก่อนคุณตีสิบฮิตอย่างเงี้ยอาจจะเหลือแค่ห้าฮิตนะครับ เหลือแค่ห้าครั้งเท่านั้น แต่ว่า damage ก็ยังคงเหมือนแบบประมาณเดิมก็คือแรงอยู่นะครับ ทีนี้คือฟังเขาบ่นไปบ่นมานะครับ เขาก็เลยไปเจอปัญหาประมาณว่า เอ่อ ในเรื่องของพวกสายหลบอะสายหลบก็คือตอนนั้นก็คือฮานะเขาอาจจะบอกว่าสายหลบคือแบบมันโดน nerf หรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้ แต่ผมมองว่ามองเป็นกลางนะ สายหลบคงไม่น่าจะโดน nerf หรอก ผมมองว่าเฉยๆนะ เพราะว่าถ้าสมมติเขาจะปรับฮิตจริงอะจากสิบฮิตเหลือห้าฮิตใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดคุณเล่นเป็นสายหลบอะแปลว่าแค่เนี้ยคุณก็ได้ได้เปรียบเยอะนะ ได้เปรียบเยอะก็คือประมาณว่า อย่างเมื่อก่อนอะคุณต้องไปหลบคุณเยอะก็จริง แต่ว่าฝั่งนู้นก็มีโอกาสตีโดนใช่ไหมครับสิบทีอย่างน้อยเขาน่าตีคุณโดนสักอ่ะสองสามทีก็ได้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณจากต้องหลบสิบครั้งอะเป็นหลบแค่ห้าครั้งอะมันก็ถือว่าน้อยลงนะครึ่งหนึ่งเลยอะทีนี้คือพอเขาปรับอันนี้มาเขาก็เลยแบบเหมือน คือแบบเออกูก็ไม่รู้จะปรับยังไงเหมือนกันแหละแต่คือกูพยายามจะปรับให้มันดีอยู่นะ <laughs> ที่เขาพูดนะคือเขาเลยแบบเอ่อ I'm trying to improve <laughs> the system นะครับคือพยายามแล้วแหละ <laughs> I'm trying เนี่ยพยายามก็คือน่าจะสุดๆแล้วแต่คือเขาก็เลยบอกว่าพอมาตัดฮิตไปเยอะอะแล้วพอสายหลบมันได้เปรียบอะเขาเลยมองว่าเขาน่าจะต้องเปลี่ยนการหลบอะครับก็คือประมาณว่า ถ้าเกิดคุณหลบอะ damage มันไม่ควรจะเป็นศูนย์นะครับเอ่อคือ damage เวลาคุณหลบได้อะจะไม่เป็นศูนย์ต่อไปนะจะมี damage เข้ามาในตัวคุณบ้างบางส่วน แต่คืออันเนี้ยแปลว่าผมรู้เลยถ้าเกิดเขาปรับฮิตมาน้อยอะคือสายหลบน่าจะ โอ พี จัดอะคือตีไม่โดนเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเวลาคุณหลบสำเร็จอะจะไม่โดนศูนย์นะคุณต้องโดน damage บ้างบางส่วน แต่คือเขาบอกว่าไอ้ตรง damage reduction ก็จะไปช่วยด้วยมั้งผมไม่เข้าใจ ไม่ค่อยแน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะ แต่ได้มันเป็นแค่การลองปรับนะครับ แต่นี้มันก็คือฮากันว่าเหมือนสายหลบมันโดน nerf เนาะ nerf ตรงที่ว่าแบบจากเมื่อก่อนคุณเป็นสายหลบคุณโดนตีเฮ้ยคุณหลบได้ก็ไม่โดน damage เลยอะไรอย่างเงี้ยจากที่ว่าคุณไม่โดนกลายเป็นว่าคุณโดน คุณก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยมันอาจจะโดน nerf หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมมองเป็นกลางไว้ก่อนนะมันเป็นจะว่าแลบอะอาจจะไม่เข้าจริงก็ได้ครับ แต่ว่าที่ผมเกริ่นไว้ก็คงพอเข้าใจนะว่าเมื่อก่อน เราตีกันแบบเป็นสิบฮิตเนาะแล้วเขาบอกเขาจะปรับให้มันเหลือแค่ครึ่งหนึ่งแล้วพอฮิตมันน้อยอะฮิตมันน้อยมากๆอะสายหลบมันก็ได้เปรียบกว่าเดิมอะเขาก็เลยพยายามจะปรับให้มันโอเคอยู่นะ แต่ก็ อันนี้ยังไม่เป็นรูปธรรมเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ฟังไว้ก่อน แต่แค่เกริ่นมาว่าจะไม่โดนศูนย์นะก็น่ากลัวแล้ว <laughs> น่ากลัวแล้ว โอเคนะ ต่ออันนี้ก็ข้ามไปนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ เดี๋ยวค่อยคิด ต่อไปก็คือเป็นแหวนเดโบนะครับ แหวนเดโบได้เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งก็ได้ไปอยู่ในเอเลเทนะครับ เอเลเทคือที่ไหนก็ผมเปิดเกมไม่อยู่เนาะ เอเลเทไม่ใช่เอเลเทไม่อะไรนะ เอ่อ เรียกว่าอะไรอะก็เอเลเทนี่หว่า ก็ถูกละ เอเลเทนะครับแห่งการลืมเลือน ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นที่ที่ว่าเข้ายากมากนะครับ <laughs> คุณจะเข้าได้คุณต้องไปฟาร์มฝั่งโซนหิมะนะครับ เพื่อที่จะหานี่นี่เป็นหลักฐานของแม่มดนะครับ ที่ลบเลือน ซึ่งพอคุณได้มาแล้วคุณจะสามารถเข้าไปเล่นแบบเป็นเหมือนอีเวนต์เคลียร์ด่านแล้วก็ได้เป็นรางวัลในนั้นนะครับ แต่ทีนี้คือ ประมาณว่าจะบอกไอเดีย เขาก็เลยบอกว่าแหวนเดโบอ่ะอยู่ในนี้นะ แต่ว่าคุณจะต้องไปฟาร์มหาที่เข้าที่เข้าดันนะ ประมาณนี้ ซึ่ง status นะครับแหวนเดโบก็เหมือนเดิมครับ ดีกว่า ดีกว่าทุนกาดประมาณสามนะครับ ส่วนแม่นจะเท่ากัน นี่คือเขาบอกว่าไอ้สัญลักษณ์หรือว่ากุญแจที่เอาเข้าไปในเล่นอีเวนต์อันเนี้ยเขาบอกว่าจะ drop จากการฟาร์มหลายๆที่นะ ซึ่งก็คือส่วนมากจะเป็นสถานที่ที่เรียกว่าเป็น recommend ก็คือประมาณว่า attack power อะสามหนึ่งศูนย์ขึ้นไปนะครับ ก็คือจะมีทุนการรูนนะครับ Israel Hit แล้วก็ Dark Following City of the Dead แล้วก็ทุนคา ทุนคาที่น่าจะวัวนะครับ อันนี้ก็เป็นโอรุนนะครับ เขียนอยู่โอรุนตัวเหลี่ยม แล้วก็ทอนวูดนะครับ ไม้หนาม แต่ว่าเป็นเวอร์ชันเดเคียนะครับ แล้วก็เกฟอร์สเกฟอร์สนี่ อ๋อปาแอดอันนี้ปาแอดนะครับ แล้วก็วันไอแลนด์นะครับ ก็คือดินแดนยักษ์ตาเดียว เป็นตะเกียงเดเคียครับ ก็คือประมาณว่ามอนที่เป็นเดเคียทั้งหมดอ่ะจะมีโอกาส drop นะครับแต่บอกทั้งหมดไม่ได้นะ เพราะว่าเดเคียก็มีโซนบาเลนเซียอยู่นะครับ ที่เป็นคุกกำมะถันแล้วก็ทิเทียนะครับ อะไรพวกนี้ อันนั้นไม่ได้เนาะ ไม่มีโชว์อันนี้แปลว่าไม่ได้นะครับ แล้วก็มี <laughs> มีกวินนะครับโผล่มาหนึ่งกวินคือตรงนี้นะครับ เป็นที่ฟาร์มที่ว่า ถ้าเกิดว่าหินเหลืองไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องหวังจะขายอะกวินตรงนี้นะครับเมื่อพูดถึงหินเหลืองผมดูราคาก่อนนะนอกเรื่องอะแต่ที่หินเหลืองถ้าเกิดคุณไปฟาร์มแล้วเอามาใช้มันก็โอเคนะ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ โอ้โห ตอนนี้สี่หมื่นนะครับ ราคาเรียกว่าเกิดใหม่แล้วล่ะ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็คือฟาร์มหาเอาดีกว่านะครับ หรือจะซื้อก็ได้ โอเค ทีนี้ก็มีที่ฟาร์มวันนี้นะครับ ก็ทุนการอิสราเอลฮิสดาร์คโฟลวิ่งนะครับสตีวันนี้ ก็คือเป็นโซนฝั่งที่หมดเลยฝั่งที่ฟาร์มใหม่หมดเลย อันนี้ทุนคาก็น่าฟาร์มนะครับ ฟาร์มเป็นคู่ <laughs> แต่จริงๆถ้าให้ผมมองนี้นะ ก็คือจะมีโกเลมอะครับ กับโกเลมโอลุนกับทอนวูดอะเอ้ยกับไอ้ที่เกฟอร์สอะ เจฟอเรสเออเจฟอเรส ก็คือจะเป็นป่าแอดกับโกเลมอะครับ ซึ่งคุณฟาร์มป่าแอดคุณก็ได้สร้อย แล้วแถมคุณก็มีโอกาสได้เป็นต่างหูอีก โคตรดีอะโคตรคุ้มอะ ส่วนโกเลมก็ฟาร์มได้ต่างหูนะครับ เอ้ยผมพูดผิดปะวะ คุณฟาร์มสร้อยก็มีโอกาสได้แหวนด้วย แต่ถ้าคุณฟาร์มเป็นโอรุนคุณมีโอกาสได้ต่างหูแล้วก็ได้แหวนด้วย คือแบบโอ้โหโคตรดีอะถ้าได้มาก็คือแบบ คุณไปฟาร์มเดโบก็คือไปที่เลยครับไปแอดก่อนเลย หรือถ้าเกิดได้สร้อยแล้วก็ไปโอรุนก่อนก็ได้ แต่ที่หนักจะเป็น สมด้วยสิ มันไม่อยู่ใน list นี้นี่หว่า โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็เพิ่มไว้ก่อน ก็มีอีเวนต์ทั่วไปนะ ถ้าเกิดใครไม่เคยลงก็เข้าใจแล้วว่าเข้าไปเล่นตามในเกมนะครับ แล้วก็เหมือน ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเคลียร์เสาแสงให้มันครบอะครับเป็นคู่ พอเคลียร์เสร็จแล้วก็จะเข้าไปในห้องที่เป็นสมบัตินะครับ ซึ่งเขาบอกเลยว่าในห้องเนี้ย การันตีนะครับ เป็น เดโบรก้าลิงหนึ่งอันแน่นอน ขอแค่ได้เข้าดันก็คือได้แล้วครับ แล้วก็จะมี เอ่อ Star of Vision เหรอ วิสัยทัศน์แห่งดวงดาวนะครับ อันนี้จะร้อยอันก็ได้เป็น เดโบ อันนี้ไม่รู้ได้จากไหนนะครับ แต่น่าจะได้ข้างในแหละ ฟาร์มได้เหมือนกันมั้ง นี่ก็เป็นหินนะครับ หินทั่วไป หินขัดเหรอมั้ง ไม่แน่ใจนะครับ สองชิ้น คร่าวๆประมาณนี้เนาะ ก็ เดือดๆก็คือจะเป็นสายหลบนะครับ แล้วก็แหวนเดโบเข้าประมาณนี้ ส่วนถ้าแหวนเดโบเข้ามาก็อาจจะเร็วๆเนี่ยครับ ก็ ถ้าดูตามอัปเดตนะครับ Global Lab เพิ่งประกาศวันที่สาม ดีไม่ดี ประมาณช่วงเนี้ย สิบหก สิบเจ็ด อาจจะมาแล้วก็ได้นะครับ แล้วก็มีปรับที่ฟาร์มบางส่วนนะครับ ที่ฟาร์มก็ Essence of Holokita อ๋อ ไอ้ทุกอย่างนะครับ มันเป็นการรักษาปรับ อันนี้เขาจะปรับให้มัน ไม่ต้องคอยหาแล้ว โอเค อันนี้ผมลงคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ยังไงก็คลิปนี้คงมีเท่านี้แหละ ก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับ จะมีเป็น วอลแล้วก็ได้ของทำเดโบนะครับ แล้วก็เพิ่มแหวนเดโบเข้ามา แล้วก็เรื่องของสายหลบนะครับ ยังไงก็ <laughs> เป็นกลางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปว่าสายหลบเยอะก็ไม่ได้ แต่ส่วนตัวผมก็ไม่ได้สายหลบนะ ผมเป็นสาย ดี อาร์ เฟลฮัทที่เป็น ดี อาร์ นะครับ ฟังดูก็แปลก โอเคเนาะ ก็โอเค คลิปนี้มีเท่านี้แหละครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ